สวัสดีชาว Deduck ผู้รักการดูหนังทุกท่านครับ แล้วในวันนี้นะครับเราจะมามโนหนังกันนะครับหลังจากที่เรานะครับได้ดูเรื่องลูแปงจากช่องทาง Netflix ครบทั้ง 5 ตอนกันแล้วอ้าวมีใครนะครับที่ดูเรื่องนี้กันแล้วบ้างครับคอมเมนต์กันเข้ามาเลยแล้วมีอะไรที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในภาคที่ 2 บ้างนะครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันปมปริศนานะครับที่ทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยจะถูกนำมาเฉลยต่อในภาคที่ 2 ในวันนี้ผม list มาด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อหลักๆเตือนไว้ก่อนว่าเนื้อหาต่อจากตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ภายในซีรีส์ดังนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับอาจจะต้องปิดคลิปนี้ก่อนเพราะว่าคุณอาจจะถูกสปอยก็ได้ ข้อที่ 1 การล้างมลทินให้กับพ่อของเขาเอง แม้ว่าภาคแรกที่เราได้รับชมกันไปนะครับจะมีการเฉลยเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของอาซานมาค่อนข้างมากแล้วเนี่ยแต่ว่านะครับก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากพอนะครับที่จะให้รู้ว่าแท้จริงแล้วนะครับพ่อของอาซานนะครับที่ถูกใส่ร้ายเนี่ยเป็นฝีมือของใครกันแน่ใครที่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังอาจจะมีตัวละครที่แฝงอยู่ที่จะมาเฉลยต่อในซีซั่นที่ 2 ก็เป็นไปได้ 2. ความสัมพันธ์ของครอบครัวอาซาน จะเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่ลูกชายของอาซานนะครับถูกจับตัวไปเหตุการณ์ในภาคที่1นะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหตอนท้ายเรื่องเนี่ยแทบจะเน้นความสัมพันธ์ของครอบครัวเป็นอย่างมากเลยจึงทำให้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับว่าอาซานกับแคลร์นะครับจะกลับมาคบกันอีกหรือเปล่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ลูกชายเนี่ยถูกจับไปโดยที่แคลร์เองก็ยังไม่รู้เลยว่าอาซานนะครับไปทำอะไรเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่ทำให้แคลร์นะครับอาจจะไม่ไว้ใจอาซานอีกก็เป็นไปได้และความสัมพันธ์ของครอบครัวนะครับจะเป็นยังไงต่อเนี่ยภาค2คิดว่าจะต้องมีความชัดเจนมากขึ้นอย่างแน่นอน 3. อาซานถูกตำรวจจับได้ในฉากสุดท้ายของซีซั่นที่1นะครับเป็นฉากที่ตำรวจไล่ล่าตามมาจนเจออาซานแต่ถึงอย่างนั้นนะครับอาซานอาจจะมีวิธีในการที่จะแก้ต่างให้กับตัวเองจนสามารถหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีขโมยสร้อยเพชรหรืออาจจะมีความเป็นไปได้นะครับที่อาซานจะถูกเปิดโปงความจริงและก็โดนจับ แต่ถ้าเรื่องจบแบบนี้นะครับผมก็คิดว่าก็คงจะไม่เหมาะกับ character แบบพระเอกที่มีความเฉลียวฉลาดและมีความคล้ายคลึงกับจอมโจรลูแปงในจุดเนี้ยผมคิดว่าอาจจะไม่ถูกจับหรอกแต่อาจจะเป็นแผนหรือว่ามีการที่จะจัดฉากอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้อาซานนะครับสามารถหลุดรอดไปจากการจับกุมของตำรวจได้อีกและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมรวบรวมมาจากภาคที่ 1 ที่ดูแล้วก็เกิดความสงสัยอยากจะรู้ต่อในภาคที่ 2 ใครนะครับที่ได้ดูลูแปงในภาคที่ 1 ไปแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับในภาคที่ 2 ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์ความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ให้ช่อง Deduck Channel กันด้วยนะครับหนังไม่มีทางสมบูรณ์หากปราศจากคนดูแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ